ก็อยู่ในช่องโกโก้เกษตรแบนด์นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาหยอดข้าวนะครับ ด้วยรถหยอดนะครับ ที่คิดค้นเองนะครับ <laughs> แล้วก็จะพามาดู
อันนี้ก็เป็นรถหยอดข้าวนะครับ
รถหยอดนะครับ
ที่ผลิตจาก ถังแฟบนะครับ แล้วก็มาเจาะรูนะครับ อันนี้ก็เป็นรถนะครับที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับ เป็นรถคาดข้าวนะครับ รถคาดข้าว รถคาดข้าวนะครับ ก็มาดัดแปลงใส่ ตัวหยอดนะครับ ที่ผลิตเองนะครับ ผมก็จะพามาลองหยอดดูนะครับ ตอนนี้ก็หยอดได้ประมาณครึ่งนากว่าๆแล้วนะครับ ก็เข็นธรรมดานะครับ เราก็ดูเส้นนะครับ ที่เรา ได้เคยเดินมาแล้วนะครับ แล้วก็ ห่างๆนะครับ อันนี้เป็นเมล็ดข้าวที่ตกนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ว่าข้าวจะดีไหมครับ เห็นเขาว่าข้าว นาหยอดดีนะครับ บางคนก็ว่าไม่ดีนะครับ ต้องมาลองนะครับ นานี้ก็เป็น นาประมาณสามไร่นะครับ มันก็มีเบี้ยวๆมั่งนะครับ เดินผิดเดินถูกนะครับ ถ้านาสามไร่นี้ผมใช้ประมาณ ข้าวประมาณยี่สิบกิโลนะครับ ประมาณยี่สิบกิโลกว่าๆนี่แหละครับ มันก็โยกเยกกันมานะ นานี้ก็ปั่นแล้วนะครับ น้ำข้างก็ปลูกหมดแล้วแล้วนะครับ ตอนนี้ข้าวก็ได้หมดแล้วนะครับผมก็จะ พามาเติมข้าวให้ดูนะว่ามันเติมยังไงนะครับ แล้วเปิด นี่ออกมานะครับ สายยางนะครับ ยางรถนะครับ ก็จะออกมาแล้วก็เปิดนะครับ ข้าวไม่อยู่นะครับแต่มันเปียกน้ำนะครับมันเลยไม่ไหลนะครับ อันนี้เป็นข้าวที่ได้แช่น้ำเลยนะครับ ก็ไม่ต้องตักใส่เยอะนะครับ พอดีพอดี อย่าเต็มมาก ตอนนี้มันก็เริ่มพังแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องปรับปรุงใหม่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ลองครั้งแรกเลยนะครับกับรถนี้นะครับ เดี๋ยวไปลองต่อกันเลยนะครับ ต่อกันต่อเลยนะครับ อันนี้นานนี่ก็ปั่นแล้วนะครับ ปั่นก่อนหยอดนะครับ ทุกครั้งนะ โอเคไม่ต่อได้เลยนะครับ มันยากมากเลยนะครับ กับการ โทรศัพท์แล้วกินไปด้วย เดี๋ยวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็หยอดเสร็จแล้วนะครับ เกิดอะไรเกิดไม่คาดคิดนะครับมีอะไรหักบางอย่างนะครับกับรถนะครับ นี่ครับ ล้อหักนะครับ ตรงนี้ก็หักเหมือนกันครับ เดี๋ยวต้องไป ซ่อมมาใหม่นะครับ เราต้องเปลี่ยนถังใหม่ด้วยนะครับถังมันเก่าแล้วนะครับ ตอนนี้ร้อนมากเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบห้านะครับ วันผมก็ได้หยอดแล้วนะครับครึ่งได้ครึ่งนานะครับวันที่สิบสี่นะครับ สิบสี่พฤษภานะครับ น่าจะพฤษภานะครับผมเริ่มเดือนนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน อาทิตย์นะครับ ฝนไม่ตกเลยนะครับร้อนมาก อันนี้ก็เป็นล้อจักรยานเก่านะครับ ก็ได้เอามาดัดแปลงนะครับเอามาทำนะครับ แต่จริงนี้มันก็เอาออกได้นะครับ ถอดน็อตนี่ออกนะครับ อันนี้ก็เป็นทำเป็นนายแรกนะครับ ลองทำดูนะครับนาหยอดนะครับ ว่าจะสวยหรือเบี้ยวแค่ไหนนะครับ นาขนาดประมาณสามไร่นะครับ อันนี้ก็ให้เหาให้เหาปั่นก่อนนะครับแล้วเรามาหยอดทีหลังครับ ก็ลองทำกันได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในที่ร่มนะครับ อากาศร้อนมาก เกือบไม่เสร็จนะวันนี้ร้อน ก็อยู่ที่ร่มนะครับ ร้อนมากเลยทำคนเดียวด้วยนะครับ นายอื่นก็หวานหมดนะครับ ทำเป็นต้นแบบนะครับ เผื่อใครไม่เคยรู้จักนาหยอดนะครับ ต้องติดป้ายด้วยนะครับ ข้าวก็ใช้ไปประมาณ ยี่สิบกิโลนะครับ มีหกมีอะไรบ้างนะครับ คือเราใช้ไร่ละ หกเจ็ดกิโลนะครับ อันนี้สามไร่ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดโลนะครับเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะครับ ได้อยู่นะครับเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะครับ ไร่ละเจ็ดเจ็ดกิโลนะครับ ต้องมาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ผลผลิตนะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี หนึ่งนะครับ แล้วก็มีต้องมี อี พี สองด้วยนะครับ เผื่อดีๆนะครับเผื่อได้ดีนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมีคลิปกำจัดหญ้านะครับ หญ้าเยอะมากนะครับ นาแถวนี้ก็หยอดอีหยอด ปั่นหมดอีปั่น หวานหมดแล้วนะครับ เป็นนาหวานนะครับ หญ้าขึ้นเยอะอยู่นะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นที่สูงด้วยนะครับ แต่ตรงนี้มันต่ำนะครับ เกลี่ยให้เท่ากันก็ต่ำเลยนะครับทีนี้ นี่ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ การหยอดข้าวนะครับ อี พี หนึ่งเริ่มแล้วนะครับ แดดก็ร้อนด้วยนะครับ เหงื่อก็อู้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ